สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกว่า ขออนุญาตเลิกเล่นเกมนี้นะครับผมพูดไม่ผิดหรอกครับ ผมไม่ได้เบื่อเกมนี้แต่อย่างใดนะครับ ผมต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับผม คือเกมนี้เนี่ยมันมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับผมที่ผมไม่ค่อยโอเคก็คือเกมเนี้ยมันทำให้หนักเครื่อง ไม่ว่าจะเล่นใน BlueStack หรือว่าเล่นในโทรศัพท์ของผมตอนเล่นนอกรอบมานะ ความจริงผมก็ยังไม่อยากจะเลิกเล่นเกมนี้หรอกนะ แต่เนื่องจากว่าถ้าผมฝืนเล่นไปอีกสักพักหนึ่งเนี่ย ผมเกรงว่ามันอาจจะทำให้เครื่องใดเครื่องหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเครื่องที่เล่น BlueStack ในหน้าจอนี้ หรือว่าโทรศัพท์ของผมอาจจะไปก่อนก็ได้นะครับผม เดี๋ยวไม่มีเอาไว้ให้ดูคลิปถัดๆไปเนาะ ยังไงซะแล้วเนี่ยก็ต้องขออภัยอย่างยิ่งจริงๆนะครับ ที่ผมจำเป็นต้องเลิกเล่นจริงๆนะ แต่ถึงยังไงก็ตามผมก็ยังมีอีกเกมหนึ่งเนี่ยที่ผมเคยลองเทสเล่นมาแล้วนะครับผม ถือว่าก็ไม่รู้ดิ เพราะว่าผมเล่นในคอมอะเนาะ ถ้าในโทรศัพท์เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงว่ามันจะไหวเปล่านะ โอเค ไปดูเกมใหม่กันดีกว่า
お前はもう死んでいる。何？
และนี่ก็คือเกม UNITIA Angel of the Oracle Goddess of the End นะครับผม ซึ่งก็คือเกมที่บอกข้างต้นเนี่ยแหละครับว่าผมได้ลองเล่นนอกรอบมาแล้วนะครับผม โอเค ไปดูกันดีกว่า
A few moments later.
โอเค ในที่สุดก็เข้ามาสู่หน้าจอหลักได้แล้วนะครับ
と解決しちゃいますよ。ちなみに恋愛相談も募集中です。
หลังจากที่เกมมันได้ทำการอัปเดตตัวมันอยู่สักระยะหนึ่งนะครับผม
いや、経験は聞かないでください。
ที่แน่ๆนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปเล่นใน BlueStack แล้ว เพราะว่าผมจะมาทดสอบเฉยๆว่ามันจะเหมือนมาจิกามิเปล่านะ ก็คือถ้าเป็นเล่นในเบราว์เซอร์เนี่ย มันจะสามารถเข้าสู่ตัวเกมได้ทันทีโดยไม่ต้องอัปโหลด ขออภัยครับ อัปเดต ต้องขออภัยด้วยผมเป็นคนชอบพูดผิดบ่อยๆนะ เพราะว่าไม่ได้อ่านสคริปต์นะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกม RPG นะครับผมแนว Idle นะครับผม IDLE นะ ถ้าเขียนไม่ผิดน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผม
目的地までひとっ飛びしましょうか。
ซึ่งมันก็จะคล้ายๆ King of King นะครับผม แต่ถ้าเป็นเกมนี้เนี่ยมันจะ ต้องคล้ายๆเหมือนเราไม่สามารถกด skill ได้เอง เราต้องกด skill แบบว่าต้องรอคิวนะครับผมหนึ่งทีมจะสามารถจัดได้เนี่ยทั้งหมด 5 ตัวนะครับผม ส่วนตัวที่ 6 เนี่ยจะมาทีหลังหลังจากที่ ตัวใดตัวหนึ่งในทีมเนี่ยตายไปแล้วนะครับผม สามารถใช้ตัวละครของคนเล่นคนอื่นมาหรือจะใช้ตัวของเราเองก็ได้ โอเค ไปดูในเกมกันดีกว่า
A few moments later.
โอเคมาเรียบร้อยแล้ว อาจจะใช้เวลานานสักพักหนึ่งนะครับผมอยากจะเข้ามาได้นะ
バリバリ働くよ。
เนี่ยมันจะต้องตีไปเองแบบนี้แหละ อย่างไม่มีวันที่จะสามารถกดควบคุมได้ แต่เรายังสามารถที่จะ กดเลือกเป้าได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ผมยังไม่ได้ลอง test กดดูแต่อย่างใดนะครับผม แต่ถ้าอยากจะใช้ skill เนี่ย เราต้องรีบกดก่อนที่จะถึงตาตัวมันเนี่ยถึงจะใช้ได้นะครับผม คล้ายๆเหมือนว่าเราให้คิวมันโจมตีนะ ประมาณนั้นนะครับผม
ご注文は？
ที่แน่ๆเกมเนี่ยมันจะมี การขัดจังหวะด้วยนะครับผม
軍神
อย่างตะกี้ถ้าใครเห็นคำว่า Sudden เนี่ยที่อยู่มุมจอแถวๆนี้เนี่ยพบว่า
のおもてなしだよ。
ตัวเราหรือศัตรูเนี่ยจะโจมตีทันทีก่อนที่จะถึง turn ของตัวนั้นๆจริงๆ มันจะมีเคาน์เตอร์ซึ่งจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราโดนโจมตี หรือเราโจมตีมันแล้วมันเอากลับ รวมถึง additional จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราโจมตีไปแล้ว แล้วมันจะโจมตีซ้ำอีกทีหนึ่ง
いっちゃえ。
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยยังไม่ถึง turn มาจริงๆ แต่มันจะโจมตีให้ก่อน ถ้าโจมตีให้ก่อนจะเป็นอย่างนี้แหละ
そろそろ遊びは終わりだよ。
ก็จะเป็น skill หรือจะเป็น
けん玉
อะไรก็แล้วแต่ที่เรากดสั่งโจมตีมัน เมื่อเวลาผ่านไปเราใช้ Oracle Assist ได้ แต่เราต้องรีบกดให้ทันนะ
シフト終わり？
ถึงจะสามารถใช้งานได้
余裕余裕。
เป็นการเพิ่มความสามารถให้กับทีม แล้วก็ทำ damage ที่โคตรจะรุนแรงมากๆใส่ศัตรู ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าเราจะจัดการ Oracle ยังไงนะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ยถ้าเป็นด่านที่เก็บทรัพยากรเนี่ย จะให้ 15 เพชรเมื่อเคลียร์ด่านได้ครับ ส่วนใหญ่การเคลียร์ด่านจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือเคลียร์ด่าน แล้วก็คนในทีมเนี่ยต้องไม่ตายสักคน และจะต้องเคลียร์ด่านให้ภายใน 20 turn ซึ่งมันจะมีเลข turn อยู่เนี่ยอยู่ตรงมุมจอด้านซ้ายบนนะครับผม อันนี้ผมมาทำภารกิจเก็บเกี่ยวทรัพยากรในการพัฒนาร่างนะครับผม หรือที่เรียกว่าการ evolution นะครับผม ซึ่งการ evolution เนี่ยแหละก็คือกุญแจที่จะนำไปสู่ H-scene สำหรับเกมนี้นะครับผม ซึ่งตัวละครทุกตัวเนี่ย
どうしてそんなに早く眠れるのかな？
จะมีเนื้อเรื่องอยู่ทั้งหมดเนี่ย3ตอนนะครับผม โดยตอนแรกเนี่ยเราจะได้ 5 เพชร ซึ่งจะดูได้ทันทีหลังจากที่เราได้รับมาแล้ว ส่วนตอนที่ 2 แล้วก็ตอน H-scene เนี่ยจะต้องทำการ evolution ก่อนนะครับผมถึงจะดูได้ ตอนที่ 2 เนี่ยจะให้ทั้งหมด 15 เพชรนะครับ 1 ตัวเนี่ยจะให้ 20 เพชรนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูการ evolution ให้นะครับผม ถ้าเป็นดำๆแปลว่าตัวมันยังไม่พร้อมที่จะ evolution แต่ถ้าตัวที่สว่างอย่างนี้เนี่ยแปลว่าพร้อม
稽古の時間か？
evolution แล้ว อย่างแรกตัวละครตัวนั้นๆน่ะต้องมีเวลตันเนี่ย50 นะครับผม แล้วตัวที่ยิ่งมีดาวสูงมากเท่าไหร่ก็จะต้องใช้วัตถุดิบที่ยิ่งมีเกรดสูงมากเท่านั้น เรายังสามารถแลกเปลี่ยนวัตถุดิบได้นะครับผม แต่ก็จะต้องมีการสูญเสีย ของบางอย่างนิดหน่อยนะครับ เลยใช้วิธีการฟาร์มของจะดีกว่านะครับผม ส่วนตัว 2 ดาวลงไปจะไม่มี HC และจะไม่มีเนื้อเรื่องนะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันจะมีตัวละครสูงสุดอยู่ที่ 5 ดาวนะครับผม และสามารถพัฒนาได้ถึงสูงสุดเนี่ย 7 ดาวของทุกตัว แต่ทุกครั้งที่เรา Evolution Well จะถูกรีเซ็ตอยู่ที่เวล 1 นะครับผม แต่ที่แน่ๆตอนนี้ผมก็ได้ Evolution เนี่ยไปหลายคนแล้วนะครับผม บางคนเห็นว่ามันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ผมก็เลยจับเป็นวัตถุดิบในการเสริมแกร่งซะเลย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆหรอกที่จะสามารถคัดได้ ถ้าหากว่ามันติดปัญหาแหลกนี่ก็คือก็ต้อง อดทนอย่างสูงเลยนะครับผม เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันจะโชว์หน้าจอไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่โดยเฉพาะในโทรศัพท์นะแบบเนี้ย เวลาเรากดค้างเราสามารถดูข้อมูลตัวละครได้ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นโทรศัพท์เนี่ยมันจะกระพริบนิดนึงแล้วก็สไลด์ค่อนข้างแหลกเนี่ยถึงจะมาดูข้อมูลตัวละครแบบนี้ได้อะนะ
いらっしゃい。髪を切りに来たの？違う。残念。
โอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม H-scene ก็จัดว่า ใช้ได้อยู่แต่ก็ยังไม่ดีเท่ามาจิกามิเท่าไหร่อะนะ แต่มีลักษณะระบบเนี่ยเหมือนมาจิกามินะครับผม
省庁に勤めるためには
โอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะชวนไปดูเกี่ยวกับกาชาซะหน่อยนะ
入庁試験というものがあり戦闘力がない。
ให้ชื่อว่าเกมแบบนี้ยังไงก็ต้องอดไม่ได้ที่จะดูกาชาหรอก กาชาในเกมนี้เนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับมาจิกามิเนี่ยแหละครับผมก็คือมีกาชาจำกัดเวลา นะครับผมอะไรอย่างเงี้ยแหละนะ แต่เกมเนี้ยมันจะมีกาชาอยู่ประมาณ3แบบนะ ถ้าที่เป็นอักษรญี่ปุ่นอย่างเงี้ยก็คือพวกกาชาจำกัดเวลาเนื่องจากมีตัวใหม่ๆมา ถ้าอันนี้ก็คือ มันจะมีแบ่งด้วยนะ แบ่งธาตุ แบ่งฝ่าย แบ่งประเภทตัวนะครับผม เพิ่มอัตราการ drop ของตัวนั้นๆ ฝ่ายนั้นๆ ชนิดตัวนั้นๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือมีกระทั่ง โอกาส drop อุปกรณ์ก็มีด้วย เช่นเพิ่มพลังป้องกัน เพิ่มพลังโจมตีอะไรอย่างเงี้ยแหละนะ แต่ที่แน่ๆ เกมนี้จะมีกาชาฟรีที่สามารถสุ่มจับได้วันละครั้งก็คือกาชานี้นะครับผม ไม่ต้องเสียตังค์เลย แต่คุณจะมีโอกาสได้ทั้งตัวละครและก็อุปกรณ์ในการเสริมแกร่งด้วยเช่นกัน ซึ่งการสุ่มจับกาชาในเกมนี้เนี่ย โดยผมจะขอยึดกาชานี้เป็นหลัก อันนี้เทียบเท่ากับกาชาปกตินะครับผม 30 เพชร สุ่มจับ1ครั้ง 300 เพชร สุ่มจับ10ครั้ง และจะได้ตัว4ดาวอย่างน้อย1ตัวอย่างแน่นอน 300 เพชรมาจิกามิคือ1ตัว แต่ 300 เพชร เกม UNITIA เกมนี้ได้ถึง10ตัว แล้วก็รับ4ดาวไปเลย1ตัวอย่างแน่นอน ซึ่งก็มีโอกาสที่จะได้ตัวซ้ำเช่นกัน แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่ จะได้ตัวที่คุณไม่ชอบเช่นกันนะครับผม ยังไงซะ
マキア先輩はなんであなたみたいな人の下に甘んじているのでしょう。
ผมจะบอก อีกอย่างหนึ่งให้ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับผม
いくらあなたに特別な力があるとはいえ、
เผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมว่า
戦闘における実力は
เราจะดู list ตัวละครยังไงนะครับ
あなたなんかよりはるかに優れているのに。
อยู่ที่นี่
理解できない。
Other แล้วก็ไปที่ Index นะครับผม แล้วก็เลือกชารา ตัวละครเกมนี้เขาเรียกว่าชารา แต่ผมจะเรียกว่าตัวละครเพื่อความง่าย เพียงเท่านี้นะครับ คุณจะเห็นตัวละครทุกตัวที่มีอยู่ในเกมนี้ คุณก็ยังสามารถใช้ฟิลเตอร์เนี่ยค้นหาลักษณะตัวละครตามที่คุณต้องการได้เช่นกันนะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด 5 สาย แล้วก็มีอยู่ทั้งหมด 6 ท่า แต่ท่านี้เนี่ยยังไม่โผล่มานะครับผม คุณก็ดูได้ว่าคุณได้ใครมาแล้วนะครับผม แต่สำหรับเกมนี้เนี่ยผมอยากจะบอกอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่จะได้โอกาสตัว 3 ดาวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผม ซึ่งเราจะมาทำความรู้จักกับตัวละครก่อนนะครับ อีกนิดเดียวและน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับผม เกมเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย5สาย ถ้าเป็นรูปดาวอย่างเงี้ยก็คือประเภท Tricky มันจะคล้ายๆเหมือนตัวนักเวทนะ ไม่เชิงว่าแรงทีเดียว ไม่เชิงว่า support ทีเดียวนะครับผม ถ้าเป็นรูปตาช่างอ่ะก็คือ balance ก็คือคล้ายๆเหมือนเป็นสายสมดุลนั่นแหละ อันนี้แล้วแต่ตัวนะครับผม บางตัวเนี่ยสมดุลเน้นโจมตี บางตัวก็สมดุลเน้น support อันนี้แล้วแต่ตัวนะครับ แต่ถ้าเห็นเป็นรูปหัวใจไม้กางเขนนี้คือตัว healer หรือก็คือตัว support ที่เรารู้จักกันเนี่ยแหละ บอกเลยนะครับว่าตัว healer 3ดาวส่วนใหญ่หรือในเกมนี้ส่วนใหญ่อะ heal ก็คือ heal จริงๆสมหน้าที่นะครับผมจะไม่มี skill โจมตีเลยแม้สัก skill หนึ่ง ยกเว้นตัว healer ที่จะเจอใน4ดาวขึ้นไปในบางตัวนะครับ อาจจะยังมี skill โจมตีอยู่บ้าง อย่างตัวไหนนะ ตัวนี้เป็น healer ก็จริงแต่ยังมี skill ที่โจมตีได้อยู่ แต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย damage ที่มันทำจะค่อนข้างเบากว่าตัวอื่นๆ ก็คือคล้ายๆเหมือนว่าอาจจะช่วยทีมแบบสายจู่โจมอะไรเงี้ย อย่างตัวเนี้ยตีแล้วก็ฮิวเลือดให้ทุกคนได้เลย ซึ่งที่รู้มานะครับ ก็คือเกมเนี้ยมันจะมีภารกิจอยู่ที่จะสามารถเลือกรับตัวละคร4ดาวได้ด้วยนะครับผม โอ้แต่ผมก็จำไม่ได้ว่าผมทำมายังไงนะครับ แต่ผมมั่นใจว่ามันมีอย่างแน่นอน ถ้ามาจิกามิต้องเปเท่านั้นน่ะ ถึงจะสามารถเจอ
冒険は小さい頃からの夢。
สิ่งที่พิเศษ
お父さんの膝で冒険譚を聞くとワクワクして。もうこんなに完了したの？
อะไรอย่างนี้ได้อะนะ เดี๋ยวผมจะลองหาเล่นๆดูหน่อยนะครับผม
やるわね。
อ๋อใช่แล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูที่ร้านค้าเอาดีกว่า โอเค ผมยกตัวอย่างเป็นร้านค้าสนามประลองก็แล้วกันนะครับผม ถ้าเป็น ticket ที่เอาไว้สุ่มจับของเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะครับผม ที่เหลือก็สังเกตตัวเลขว่าเป็นอะไรก็คือจำนวนดาวที่จะได้รับ ถ้าเป็นใบสีฟ้าสีแดงเนี่ยก็คือจะเป็นสุ่มจับตัวละคร ถ้าเป็นสีแดงแล้วตัวอักษรเป็นสีเหลืองเนี่ยก็คือจะได้อย่างสุ่ม แต่ถ้าหากว่าเป็นใบสีแดงแล้วตัวอักษรเป็นสีชมพูก็คือเราสามารถเลือกได้นะครับผมว่าเราอยากได้ตัวละครตัวไหนนะครับ ซึ่งตอนเลือกเราก็สามารถดูข้อมูลตัวละครได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมขอยังไม่ซื้อนะ ถึงแม้ว่าเหรียญมันจะพอ เพราะว่าผมจะขอเก็บเอาไว้ซื้อแบบเลือกตัว4ดาวดีกว่านะ แค่นั้นยังไม่พอ เกมนี้ถ้าเห็นข้างต้นเนี่ย skill ก็ถือว่าค่อนข้างอลังการพอสมควรนะครับผม ถือว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับผมที่เล่นเกมนี้แล้วก็เล่นได้แบบเพลินๆด้วย
私の所属する部署は、主に犯罪組織の監視や
ถึงแม้ว่าเกมนี้จะแจกของไม่ค่อยเยอะเท่า Kingofkinks แต่เวลมันจะขึ้นค่อนข้างง่ายนะครับผม
捜査における指揮全般を行っています。具体的にはどういう？
โดยเฉพาะการเคลียร์อีเวนต์นะครับผม
そんなこと、ここで軽々しく話せるわけないでしょ。
ซึ่งอีเวนต์ตอนนี้เรายังอยู่ในฮาโลวีนนะครับผม
準備はいいですか？
เพียงแค่เคลียร์ด่านในฮาโลวีนครั้งแรกอ่ะ
では、いってらっしゃい。
คุณจะได้รับตัวละครพิเศษไปเลย
冗談ですよ。私も行きます。
มันก็คือเจ้าตัวไหนนะ
キキキ、まだまだパーティーは終わらねえ。
นี่ตัวนี้แต่ผมได้ไปแล้วนะครับผม เป็นตัวที่เก่งแล้วก็เซ็กซี่สุดๆไปเลยนะครับผม จบวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้แล้วรีบๆไปรับซะ เพราะตัวนี้จะไม่มีในกาชาแน่นอน ถือว่าก็เก่งอยู่นะตัวนั้น standard ของมันเป็น 4 ดาวนะครับผม
レニーお姉ちゃんはちょっと厳しいお父さんで、
ก็อย่าลืมไปรีบรับกันเข้าล่ะ
ミーセお姉ちゃんは優しいお母さんって感じかな。
โอเค
二人とも大好きだ。
ก็มันจะเป็นประมาณนี้นะครับผม และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเกม UNITIA X Angel of the Oracle Goddess of the End นะครับผม ถือว่าใช้ได้อยู่เลยนะครับผม น่าเล่นน่าติดตามดีนะ ถึงแม้ว่าถ้าเล่นในโทรศัพท์กากๆมันจะแหลกไปนิดนึงนะ แต่เขายังมีฟังก์ชันที่จะสามารถสลับไปเป็น
あの、
ภาพกากได้นะครับผมมาที่
西の調査団は随分と女性が多いのだが。
Other นะครับแล้วก็ไปที่ Game Option
皆はあなたの側室であったりするのか？
ตอนนี้ผมปรับเป็นช้าอยู่มันเลยทำให้เร็ว แต่ที่ผมงงก็คือผมเล่นในโทรศัพท์นะ
正室はいるのか？
ผมเคยปรับเป็นต่ำก่อนหน้านี้แต่มันกลับกลายเป็นสูงแทนนะ
と、私はどの立場になればよいのだ？
อันนี้ที่ผมยัง
何、
งงอยู่นะครับผม
違うのか？
แต่ถ้าหากว่าเครื่องใครไม่ไหวก็ปรับมาเป็นโลได้นะครับ
そうか、安心した。なぜかそういう予感があったものでな。
ทุกครั้งที่คุณปรับจะต้องใช้เวลาในการล้างแคชเล็กน้อย และจำเป็นจะต้องกลับไปที่หน้าจอเริ่มเกมนะครับผมเพื่อทำการเข้าเกมใหม่นะ และที่เห็นนี่ก็คือหนึ่งในตัวระดับ 5 ดาวที่ผมได้มาอย่างโชคชะตาที่เป็นใจนะครับผม
良い天気だな。洗濯物を干すのにこれ以上に適した日はない。
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
うん。
กดแชร์
洗濯道具一式を持ってくる。
แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
何か洗うものはあるか？
บ๊ายบาย
私にかかればどんな汚れ。